ทำไมผู้หญิงไม่สวยก็มีแฟนได้ ข้อหนึ่งเป็นคนที่มีเสน่ห์ ความสวยนะคะ ไม่สำคัญเท่ากับว่าคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือไม่ สาวๆบางคนนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆ คุณอาจจะเคยเห็นผู้หญิงบางคนนะคะ ไม่ได้หน้าตาแบบสวยเลยนะคะ เขาแบบหน้าตาธรรมดาธรรมดา แต่เดินไปกับชายหนุ่มที่หล่อมาก บุคลิกดีมาก แล้วก็แบบรักกันกระหนุงกระหนิง นั่นมันเป็นเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะ เขาสามารถใช้เสน่ห์ในตัวเองเนี่ยดึงดูดผู้คนให้ตกหลุมรักเธอได้ การบริหารเสน่ห์เนี่ยก็มีมากมายนะคะ อย่างเช่น การยิ้ม การเป็นคนที่จิตใจดีนั่นเอง ดังนั้นผู้หญิงหน้าตาไม่สวยนะคะ ก็สามารถมีแฟนได้นั่นเอง ข้อสองนะคะ เสน่ห์ปลายจวัก ข้อนี้หลายๆคนเนี่ยก็ต้องรู้อยู่แล้วนะคะ การที่เราเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารเป็น สามารถทำอาหารให้แฟนทานได้เนี่ย คุณจะมีเสน่ห์มากๆ แฟนรัก แฟนหลง แฟนติดใจมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้แบบทำเก่งมากมาย แต่ว่าคุณสามารถทำบางอย่าง ทำอาหารบางอย่างเนี่ยให้แฟนคุณทานได้ แฟนคุณเนี่ยจะประทับใจมากๆ คุณเอาใจใส่ในอาหารนั้น คุณเอาหัวใจลงไปในอาหารนั้นเนี่ย แฟนคุณเขาสามารถรับรู้ได้ ถึงแม้ว่าการกินอาหารนอกบ้านเนี่ยมันจะอร่อยใช่ไหมคะ แต่การที่แฟนทำให้ทานเนี่ยอร่อยมากกว่านะคะ และนี่แหละคือเสน่ห์ดึงดูดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ใช้มัดใจผู้ชาย ถึงแม้ว่าเราไม่ได้หน้าตาสวยเลิศเลอแต่เราสามารถใช้เสน่ห์ตัวนี้มัดใจแฟนได้นะคะ ข้อสามนะคะ เอาอกเอาใจเก่ง ข้อนี้สาวๆหลายๆคนอาจจะพูดว่าทำไมผู้หญิงต้องเอาอกเอาใจผู้ชาย ผู้ชายน่ะต้องมาเอาอกเอาใจผู้หญิงสิ ก็ใช่อยู่นะคะ แต่ผู้ชายก็ปรารถนาเหมือนกันที่จะให้แฟนสาวเนี่ยเอาอกเอาใจเอาใจใส่ดูแลนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าผู้ชายจะรู้สึกว่าได้รับความรัก ดังนั้น คุณอาจจะเห็นผู้หญิงที่ไม่สวยนะคะ แต่เขามีแฟนหล่อ นั่นมันเป็นเพราะว่าเธอเอาอกเอาใจแฟนเก่ง จึงสามารถมัดใจแฟนให้อยู่หมัดให้อยู่ในกำมือได้ยังไงล่ะคะ และนี่ก็คือ อ่าข้ออีกข้อหนึ่งนะคะ ที่สาวๆเนี่ยควรจะฝึกทำเพื่อที่จะบริหารเสน่ห์ในตัวเอง ใช้มัดใจแฟนนั่นเองนะคะ ข้อสี่นะคะ มองโลกในแง่บวก ข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ การที่เราเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่หน้าตาสวย หรือแม้ว่าคุณสวยอยู่แล้ว แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจงดงามมากๆ เหมือนกับอย่างที่เราพูดว่าสวยจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองนะคะ ความสวยเนี่ยจะเปล่งประกายออกมาถึงแม้ว่าคุณจะหน้าตาธรรมดาธรรมดาบ้านๆ แต่คุณเป็นคนที่คิดบวก มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่แบบว่าไม่นินทาว่าร้ายคนอื่น เป็นคนที่ยิ้ม เป็นคนที่หัวเราะอยู่เสมอแค่นี้นะคะ คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆเลยนะคะ และนี่แหละคือเคล็ดลับที่ทำให้ ผู้หญิงที่ไม่สวยนะคะ สามารถมัดใจแฟนได้ แล้วก็มีแฟนได้นะคะ ใครที่ไม่มั่นใจตัวเองนะคะว่าเอ้ยทำไมฉันถึงแบบไม่มีแฟนเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นคนสวยนะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนหน้าตาธรรมดาธรรมดาแหละ แต่คุณเนี่ยหาแฟนยากมาก คุณไม่มีใครเนี่ยมาจีบเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ตอนนี้คุณได้ทำคอร์สออนไลน์นะคะ เป็นหนังสือเสียง ชื่อคอร์ส Aura in You นะคะ คอร์สนี้จะเป็น สิบเจ็ด เคล็ดลับนะคะ ที่จะดึงออร่าในตัวคุณออกมานะคะ ฉายเสน่ห์ไปเปล่งประกาย เตะตาผู้คนนะคะ ให้เขาเนี่ยตกหลุมรักคุณ แล้วก็อยากมาทำความรู้จักกับคุณนะคะ คอร์สนี้ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ คุณนุชให้ราคาพิเศษในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็แอดไลน์แอดไปที่ แอดครูนุชดี้นะคะ แอท เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย นะคะ มีแอดมินรอตอบที่นั่นนะคะ และเจอกันในคอร์สนะคะทุกคน